กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ FC แฟนช่องของโจพารวย สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเด้อค่ะ ก็สำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เนาะ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำเร็จลุล่วงด้วยดีก็เข้า สำนักของ อาจารย์ ปู่คู่ขันเนาะค่ะปู่คู่ขันปู่อรุณก็เข้า อยู่เนาะค่ะอ่ะ มาดูกันเลยเนาะค่ะ มารับชมรับดูกันเลยเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะอ่ะ อันนี้ นี่ค่ะ19เมื่อวานวันที่19ออก เมื่อวานนี้เนาะค่ะเลขออก เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่งเนาะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ564091เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้รอบ สองทุ่มครึ่ง ออก 564091เนาะค่ะ สองตัวก็คือ40เนาะค่ะ ภายได้บ้างแน่บอจ้ะ เข้าที่0440นะคะ มี2ชุดนะคะมีรับสายด่วนด้วยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขยายนิดนึงเนาะค่ะ รับสายด่วนเนาะค่ะ อ้าวอ๋อคนละวันเหรอโอ้ยแอดเขียนผิดอันนี้18วันที่18ลงผิดเนาะ ขออภัยเนาะค่ะ เอ้ารับสายด่วนแอดไปใส่วะ นี่18เนาะค่ะ ของวันที่18ของวันที่19อยู่นี่ค่ะ รับสายด่วนนะคะ นี่ค่ะ19รับสายด่วนแล้วก็วิ่งรูดศูนย์นะคะ อันนี้ปล่อยแต่ต่องวดปล่อยแต่แรกๆเลยนะคะ ศูนย์นะคะ ต่องวดก็ให้ที่40เนาะเข้าที่040นะคะ04ก็40ต้องกลับด้วยเด้อ นี่ค่ะ เลขรับสายด่วนก็ปล่อยชุดเดิมนะคะ564091นะคะ2ตัวก็คือ40เนาะจ้ะ2ตัว40เห็นบ่จ้ะ2ตัว40 40 2ตัวเอาเขียนบีก็ได้3ตัว091เข้าที่4004เนาะค่ะตามความคาดหมายเนาะแล้วก็เลขความฝันของปูมันบอกว่าเอาไปวินเอาเนาะ ปูฝัน64059 64059ความฝัน ของปูกับมาที่40เนาะค่ะ มาที่40ปูว่าให้วินเอา ก็ตามความคาดหมายเนาะ ใครอยากร่วมบุญร่วมทานกับปูกะตามนี้แล้วค่ะ สร้างพระกสิกรนะคะ สร้างพระศรีวลีกสิกร ให้ปูไปจาริกแสวงบุญกับกรุงเทพนะคะเนาะ เอา คือ อันนี้ปล่อยแต่ชุดแรกนะคะปล่อยครั้งชุดแรกเลย คือปล่อยวันอาทิตย์อันนี้ก็คือรับสายด่วนเนาะ ช่วง 5:30 รับสายด่วนฝั่งขวามือนี่ค่ะ ศูนย์ยืนศูนย์ที่เดิมนะคะ ยืนศูนย์ที่เดิม อ่ะอันนี้ของปู คู่ขันเข่าเป็นที่เรียบร้อยนะคะลำดับต่อไปนะคะ ลำดับต่อไปหลวงปู่รุ่นนะคะ ปู่รุ่นนี่กับเข่าอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะเราพัฒนา เลขนั่งเลขลอยปูนี่กับบ่ธรรมดานะคะเลขนั่งเลขลอยเนาะ สามตัว091เนาะค่ะ สามตัวของปูคือ ปูหายมา209 990นะคะเนาะ ปรากฏว่า นาวานำโชคน้องนาวาเพิ่นให้0ตัวเดียวเนาะ แล้วก็ปูว่าเอา04ไปนำมาสั่นเข้าที่0440แล้วก็9119เนาะ เลขนั่งเลขลอย เลขลอยตั้งแต่งวดที่แล้วงวดรัฐบาลไทยแล้วค่ะ931เลขลอยมาออก31มาออก91เล่ามือ19เนาะค่ะมื้อวานนี่วันศุกร์เนาะเอ้ยวันจันทร์เนาะค่ะ เลขลอยเลขนั่งสมาธิ เลขลอยปูนี่ก็สำคัญมากๆนี่ค่ะ เข้าบ่อยมากๆเลยเนาะ ทะเบียนรถเนาะค่ะอันนี้เลขลอย015เลขทะเบียนรถคันนี้หาย209ระวังเด้อค่ะ2090นี่ล่ะ <laughs> ลาวพรุ่งนี้เนาะ ของปู่รุ่นไผอยากร่วมบุญร่วมท่านกับหลวงปู่ก็ตามนี้เนาะค่ะกรุงไทยเด้อข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาปู่ขอนแก่นเนาะ ของปู่ขอนแก่นความฝันของปู่ขอนแก่นเนาะค่ะ ต่อไปเนาะค่ะปู่ขอนแก่นเพิ่นฝันเนาะปู่ขอนแก่นนี่ฝันแม่นๆเด้อค่ะพี่ ปู่ขอนแก่นฝันเนาะค่ะ ตั้งแต่แรกเลยเพิ่นฝันว่า เอาแหไป พายเรือไป ให้คนไปว่านแห นั่งเรือไปสองคนเนาะ ปู่เป็นคนพายเรือ แหยาว16เนี่ยยาว16ศอก <laughs> ปู่มันก็บ่ไหวเนาะปู่ก็ได้ เนี่ย แห ยาว16ศอก บัดนี้พระองค์นี้เพิ่นฝันว่าผู้หญิงอายุ50ย่าง51เนี่ยเกิดพ.ศ. 2518เสียชีวิต ปรากฏว่าบ่มาเนาะแม่ศูนย์ตัวเดียว เพิ่นมาศูนย์ตัวเดียว แม่นบ่อ๋อมา0ตัวเดียวเลขออกลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ ออก564091เนาะ อันนี้เลขลาวออกขออนุญาตออกของหลวงปู่รุ่นมาให้เบิ่งตัวออกนะคะนี่ค่ะ56409140เนาะ91 16 61 6กลับหัวนะคะปู่ขอนแก่น ถ้าผู้ใดเอาความฝันของปู่ล่ะค่ะ50 05 16เนาะ อย่าลืมตามด้วยค่ะ50นี่ แล้วก็พ.ศ.เกิดเพิ่นเนาะ18อย่าลืมตามนะคะ5005เอาไปฮานอยก็ได้แล้วค่ะไปฮานอยเพื่อนบ้านก็ได้เนาะ ฝันแบบนี้ค่อนข้างแม่นเนาะพระเป็นคนฝันเด้อ พระเป็นคนฝัน เนี่ย6กลับหัวขึ้น91เนาะค่ะปู่ขอนแก่นเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ค่ะ อาจารย์ทวีเนาะค่ะ เลขอาจารย์ทวีกลับเข้าได้ย้อนหลังเนาะค่ะ ไปเข้าตัวย้อนหลังเนาะ ระวังเด้อค่ะ FC เพิ่นเลขอาจารย์ทวีเพิ่นเข้าย้อนหลังเนาะ เนี่ย งวดที่ออก49นี่ก็ไปเข้าย้อนหลังของอาจารย์ทวีวิ่งรูด7เนาะ เลขมา564091 564091เนาะค่ะ40ล่างเนาะ นี่ค่ะ เราลืมไปเนาะค่ะเลขดับลาวปู่รุ่นเนาะ แอดลืมเว้าเรื่องเลขดับลาวปู่รุ่นนะคะ ดับลาว <laughs> ดับเอาบ่อยู่นะคะดับ <laughs> ดับมา9119 <laughs> เข้าเนาะค่ะดับไม่อยู่เด้อ FC ดับ บนตรงๆเลยออก91เนาะค่ะ ดับล่างก็อยู่ค่ะดับบนเอาไม่อยู่ ลืมเบา <laughs> อ่ะกลับไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางเนาะ ถูกใจว่าตัวใดก็ซื้อเลยเนาะค่ะไม่ต้องสนดับก็ได้เนาะค่ะนี่ค่ะ ดับปัวรุ่นเนาะอันนี้ของอาจารย์ทวีจันทคาม ของอาจารย์ทวีจันทคาม เนี่ยค่ะ กระแปกของอาจารย์นี่ ดับปัวรุ่นเอาไม่อยู่ก็คือดับ91ออก91นะคะ <laughs> สนดับอ่ะขออนุญาตเว้าเนี่ยนะคะ เพิ่นไปออกงวดที่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์ทวีให้91มันมาออกงวดเนี่ยค่ะมาออกงวดวันที่19ให้91งวด16มาออก วันที่19พฤษภาคือ91ตรงๆเนาะค่ะเนี่ย บัดนี้ให้งวดที่1เนาะ ให้งวดที่1 บัดนี้งวดของวันที่1เนาะค่ะ ลมพัดเนาะค่ะ อ่ะ ให้งวดของวันที่14ให้94มาออกงวดวันที่16ค่ะ94มาออกวันที่16เนาะ ให้91กลับมาออกงวดวันที่19ออกย้อนหลัง2งวดแล้วไหมคะ หลังจากเข้าติดกันมาเนาะออกย้อนหลัง2งวดแล้ว ขออาจารย์ทวีจันตคาม อ่ะขันสั้นก็เอางวด ที่เมื่องวดวันที่19ไปซื้อมืออื่นลอกเมืองเนาะค่ะ พอเพิ่นออกย้อนหลัง2งวดแล้วไหม ขออาจารย์ทวีเนาะ อันนี้ก็แนวทางเนาะค่ะแนวทาง สรุปที่ลาวพัฒนาของวันที่19พฤษภาคม2568สำหรับสำนักอาจารย์ที่เข้าเนาะอาจารย์ที่เข้าย้อนหลังบ้าง ปูคูขันก็เข้าเป็นงวดที่19แล้วเนาะค่ะ เข้าเป็นงวดที่19แล้ว ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาเด้อ FC พรุ่งนี้ก็มีลาวพัฒนาเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะค่ะต่อจากคลิปนี้แอดก็จะลงลาวพัฒนาของ ปู คู่ขันต่อเลยเนาะค่ะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะถูกใจขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะไผกดให้ให้ถึงรางวัลที่1ให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ ก็ขอให้รวยรวยรวยไปข้ามโขงฟังเล่าเพื่อนบ้านก็ขอให้เขาทั้งบนทั้งล่างให้ถึกเนาะค่ะเฮงปังดังรวยทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ